สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเต่าโปรแรงนะฮะเซลล์หน้ามนคนเมืองนนท์นะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่รุ่นที่ขายดีตอนนี้นะ Highlander ยกสูงเป็น cab นะ Highlander ยกสูงแต่ว่าทีเนี้ยเราจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของเกรดรถตัวนี้จะเป็นรุ่น LDA อันนี้จะเป็นรุ่น Z นะครับ อันนี้คือเกียร์ธรรมดาทั้งสองรุ่น ซึ่งจริงแล้วว่าสิ่งที่มันต่างกันหลักๆแล้วก็คือจะมีในส่วนของเบาะหนัง นะครับล้อแม็กนี่เหมือนกันนะจริงๆแล้วว่าแต่รุ่นนี้ก็คือเอามาแต่งใส่แม็กซิ่งให้ลูกค้าเป็นเกรด Z นะครับแล้วก็กระจังหน้าเหมือนกันนะครับไฟตัดหมอกถ้าเป็นรุ่นอันนี้คือรุ่น Z นะไฟตัดหมอกจะเป็น LED สังเกตดีๆตัวนี้จะเป็น LED ก็จะเป็นขาวๆหน่อยเวลาเปิดนะครับใช้งาน คือแม็กอะแบบนี้นะ17 นิ้ว เรียบๆแบบนี้ เหมือนกันความสูงรถหรืออะไรพวกนี้คือเท่ากันสีมีให้เลือกเหมือนกันเลยอันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบว่าธรรมดาจะออกส้มๆนิดๆกระจังหน้าเหมือนกันเป็นทูโทนนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของออปชั่นภายในรถที่แตกต่างกันเบาะหนังอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นเบาะ Coolmax นะถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะมีพวงมาลัย ก็จะมี cruise control ให้นะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ MID สามารถกดเลือกดูเมนูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์เป็นเกรด Z ให้เราด้วยนะครับแต่ รุ่นที่จะขายดีตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น LDA เพราะว่า LDA ตอนนี้จะมีในส่วนของเกียร์ออโต้เพิ่มขึ้นมาที่เพิ่มเงินที่ 35,000 เท่านั้นนะครับ 35,000 เท่านั้นได้เกียร์ออโต้สำหรับรุ่น LDA นะครับใครที่มองรุ่นนี้อยู่นะยกสูง Highlander ก็คือไม่ต้องเล่นถึงเกรด Z ก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะเล่นแค่ LDA เราก็จัดเบาะหนังให้ได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูเบาะหนังอันนี้คือรุ่นนี้ LDA เนี่ย เป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้วนะฮะ คือถ้าเป็นโปรแบบโปรดาวต่ำเนี่ย เกียร์ธรรมดาเลยนะ 8,900 นะครับเกียร์ออโต้เนี่ย 14,900 แต่สำหรับรุ่นนี้เรา จัดโปรให้แบบพร้อมเบาะหนังเลย นี่เบาะหนังแบบว่าก็คือในส่วนของการเดินได้อันนี้เลือกสีได้นะก็คืออันนี้จะเป็นด้ายแดง สีขาวสีดำสีเทาอะไรพวกนี้เลือกสีได้ อันนี้คือเกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้ด้วยอันนี้เราจัดโปรแบบนี้นะ ครบแบบนี้พร้อมเบาะหนังคือบางคนเนี่ยการใช้งานอาจจะมีในส่วนของกลัวในเรื่องของน้ำหกหรืออะไรพวกนี้เบาะหนังจบไปเลย นะฮะอันนี้คือจัดโปรแบบนี้ 19,900 นะครับ 19,900 พร้อมเบาะหนังนะ เบาะหนังจริงแล้วเลือกสีเบาะหนังได้อีกก็จะมีสีเบจสีอะไรพวกนี้นิดหน่อยแต่จริงๆแล้วการใช้งานเนี่ยผมว่าสีดำจะจบกว่า มันจะออกดำดำเทาก็จะดูสวย ก็อันนี้ดูงานดีมากนะฮะ 19,900 นะฮะเลือกสีรถได้ด้วยนะสีดำสีเทาสีบอลเงินสีส้มเทานี่คือเป็นเทาแลมโบนะเทาใหม่นะเบาะหนังแคบเราก็มีให้นะแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันนิดนึง ซึ่งจริงอ่ะรุ่นนี้ท้ายรถเนี่ย คือถ้าเป็นโปรของเราเนี่ยเราจะไม่ได้แถมกระบะ liner ถ้าใครจะเอากระบะ liner เนี่ยก็คือเพิ่มเงินอีก 5,000 บาทนะครับโปรของเราคือรุ่นนี้ 19,900 แถมเบาะหนัง หรือสลับได้นะไม่เอาเบาะหนังจะมาเอากระบะ liner ก็ได้ 19,900 เหมือนกัน หรือใครจะเอาเบาะหนังแล้วไม่เอากระบะ liner ก็ได้สลับกันนะอันนี้คือสลับกันไม่ได้ให้ทั้งสองอย่าง นะครับก็ในส่วนตรงนี้คือท้ายรถเนี่ยก็ ปกติ ก็จะมีจอมีกล้องหลังคือรุ่น LDA เนี่ยมีจอมีกล้องหลังอยู่แล้วจอทัชสกรีนนะครับผม ก็คือมีภาพโชว์มีเส้นบอกเขียวเหลืองแดงอะไรพวกนี้เวลาถอยหลัง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรทางด้านหน้าเดี๋ยวผมสรุปโปรของรุ่นนี้ให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็สำหรับทั้งสองรุ่นเนี้ย คือใครสนใจรุ่นไหนอ่ะก็คือทักมาได้นะครับสีเราก็มีสีอื่นให้เลือกนะไม่ใช่ว่ามีแต่สีเทาแลมโบนะครับ ก็ใครสนใจช่วงนี้ก็คือครอบครัวอีซูซุเนี่ยส่วนลดแน่นอนอยู่แล้ว 5,000 บาทนะครับ ก็คือนอกเหนือจากโปรนะอย่างอันเนี้ย 19,900 พร้อมเบาะหนังถ้าใครมีสำเนาอีซูซุก็มาเปลี่ยนเป็นกระบะ liner ได้โดยไม่ต้องเพิ่มเงินหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ 19,900 ก็ลดลงไปอีก 5,000 บาทก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วก็ตอนนี้ขับฟรี 90 วันเราก็ยังมีอยู่นะ ขับฟรี 90 วัน ของตีเพชรอีซูซุลิสซิ่งได้รับประกันเพิ่มด้วย 5 ปี 160,000 โลนะครับจาก 3 ปีแสนโลเนี่ยคือเราเพิ่มให้อีก 2 ปีของ ISUZU Leasing นะฮะทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็คือเราจัดให้ได้ตามนี้เลยคือใครอยากได้แบบว่ารุ่น Z พร้อมล้อแม็ก นะครับ หรือว่าจะเป็น LDA พร้อมเบาะหนังเราก็จัดให้แบบนี้ได้เลยนะครับใครสนใจช่วงนี้เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ทักมาทางเพจเราโดยตรงหรือว่าจะมาหาเราที่โชว์รูมก็ได้นะครับทักมาหา ได้ทุกรูปแบบเลยเราไม่มีวันหยุดวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นกันต่อไปรอบหน้าสวัสดีครับ